ประชาชนนะคะในรูปแบบใหม่ก็คือ เป็นการไดทูอะค่ะก็เลยอยากจะถามว่ามีความคิดเห็นว่าอย่างไรคะ
เชิญหมายเลข ที่ช่อง
ถ้าเป็นกรณีแบบไดทูใช่ไหมคะก็คิดว่าประชาชนน่าจะได้รับ
ใช่ การบริการ
การบริการที่รวดเร็วขึ้นนะคะเพราะว่ามันจะคล้ายๆลักษณะเหมือนเราไปชำระค่าน้ำอะไรก็จะมีเป็นในส่วนของไดทูแล้วก็ทำให้เราสามารถแบบจอจ่ายจบอะไรเงี้ยในส่วน
อ่า ใช่ค่ะ อืม
ของทางสำนักงานเขตเหมือนกันถ้าประชาชนได้รับการบริการที่รวดเร็วขึ้นแล้วก็สะดวกขึ้นน่าจะเป็นเรื่องที่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เพราะว่าบางทีมาก็ที่จอดรถก็จะไม่ค่อยจะมีอะไรประมาณนี้
อืมโอเคขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ชมวันนี้พบกับผมชิษณุพงษ์นันทศิริวัฒน์กุลนะครับทูตสื่อสารกรุงเทพมหานครนะวันนี้นะครับท่านผู้ชมผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับอีกหนึ่งบรรยากาศในเรื่องของการสอบถามพี่น้องประชาชนในพื้นที่เขตภาษีเจริญนะมีความต้องการในเรื่องของการบริการนะครับ เช่น การบริการในเรื่องของชำระภาษีแบบ ไดทูนะครับและเหตุการณ์เป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับบรรยากาศในการสัมภาษณ์พี่น้องประชาชนตามผมไปครับ
ดีมากเลยครับ
ดีมากเลยค่ะ
ถ้าทางเขตจะจัดแบบชำระภาษีแบบผ่านนั่งรถแล้วก็ชำระภาษีเลยอ่ะคิดว่าสะดวกไหมครับ
สะดวกและดีด้วยค่ะ
พี่ก็พี่ ในเรื่องของการจัดไดทูสำหรับเขตนะ พี่คิดว่ายังไงในเรื่องของการให้บริการประชาชนนะครับ
การให้บริการไดรฟ์ทรูเนี่ยจริงๆแล้วความสะดวกรวดเร็วในการใช้บริการ การไดรฟ์ทรูในลักษณะอย่างของเขตเนี่ยถ้าหากว่าสามารถที่จะไปให้บริการในจุดบริการต่างๆได้คือการไดรฟ์ทรูเนี่ยเราต้องการความรวดเร็วเพราะฉะนั้นเราควรจะไปตั้งหน่วยหรือตั้งจุดต่างๆที่ให้บริการกับประชาชนในบริเวณที่มีประชาชนเยอะๆไปใช้บริการอย่างเงี้ยนะหรือว่าไปมีประชาชนเยอะๆไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆก็จะทำให้ประชาชนในบริเวณนั้นเนี่ยได้รับความสะดวกได้รับความรวดเร็วในการที่จะใช้บริการของเรา
ครับดี
ก็เป็นสิ่งที่ดีนะเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่น่าเอามาเป็นอาจจะเป็นโครงการนำร่องก็ได้หรือจะเป็นโครงการที่เราคิดว่า
ใช่ครับ ครับ
จะทดลองเพื่อที่จะ ขยายต่อไปในเขตอื่นๆหรือว่าในพื้นที่อื่นๆก็เป็นสิ่งที่ดี
ครับผม ครับครับขอบคุณครับ นะครับในฐานะที่มาชำระภาษีที่เขตภาษีเจริญนะฮะ ถ้าเกิดเขตจะนำร่องในเรื่องของ การจ่ายภาษีแบบไดทูเนี่ยน้องคิดว่ายังไงครับ
ก็ดีมากเลยครับเพราะว่ามันเป็นการที่ ประยุกต์ในการ ทำจ่ายภาษีเนี่ยจากที่ต้องไปเข้าแถวต่อคิวอะไรยาวๆเนี่ยมาเป็นการไดทูแทนสามารถ จ่ายได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ช่วยลดระยะเวลาในการจ่ายแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเลยมันก็อาจจะเป็นการเชิญชวนอยากจะให้คนมาจ่ายภาษีได้มากยิ่งขึ้นเพราะว่ามันรวดเร็วมากยิ่งขึ้นไม่ต้องมีความน่าเบื่อหรือว่าเสียเวลารอเลยครับมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆแล้วก็ช่วยเพิ่มสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับทุกๆคนมากๆเลย
ครับผม ครับผมขอบคุณครับครับน้องครับเดี๋ยวจะขอสอบถามนิดนึงนะฮะทางเขตเนี่ยก็จะมีโครงการนำร่องในเรื่องของการชำระภาษีผ่านไดทูนะครับน้องมีความคิดเห็นยังไงครับ
สำหรับเรื่องของไดทูค่ะแน่นอนว่ามันต้องเป็นสิ่งที่ดีแน่นอนเพราะว่าคนเราเนี่ยเดี๋ยวนี้มันไม่ชอบการที่แบบ อะไรที่มันเสียเวลาเพราะเดี๋ยวนี้ระบบราชการเวลาทำอะไรเงี้ยต้องรอคิวกันนานๆเพราะคนเยอะมันเสียเวลาแน่นอนค่ะเรื่องการไดทูเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วและเชื่อว่าประชาชนทุกคนค่ะก็ชอบและอยากได้มันมาค่ะ
คิดว่าดีไหมฮะ
ดีค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้แล้วอาหารหรือว่าเครื่องดื่มต่างๆเนี่ยก็มีไดทูกันหมดแล้วก็เพิ่มความสะดวกสบายให้กับประชาชนมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับผมขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ครับขออนุญาตสอบถามนิดนึงนะถ้าเกิดในสำนักงานเขตทั้ง50เขตเนี่ยมีแบบ ชำระภาษีผ่านไดทูมีแนวคิดยังไงสะดวกหรือว่ายังไงบ้าง
โอ้สะดวกสิครับเหมือนกับที่ชำระภาษีรถเนี่ยฮะ
ใช่ครับผม
ลักษณะเดียวกันก็จะทำให้ ประชาชนได้รับบริการที่สะดวกรวดเร็วขึ้นครับ
ครับผมชอบไหมฮะ
เอาแน่นอนครับ
ครับครับขอบคุณนะครับ
ไม่ต้องเข้าไปในสำนักงานแล้วก็ไปรับบัตรคิว
ครับผมขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ
และนั่นคือความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนนะครับ เพื่อให้มีการพัฒนากรุงเทพมหานคร เมืองเปลี่ยนได้เพราะคุณบ๊ายบายครับ